สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ลูกล่าเมืองอุบลก็พามาทำมะขามนะคะ เป็นมะขามแช่อิ่มเนาะทำเองนะคะโดยที่เราไม่ใช้หัวเชื้อนะคะ ก็มาดูวิธีการและก็ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เป็นเทคนิคในการปอกเปลือกมะขามของเรานะคะ พอน้ำเราร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามะขามลงไปต้มในน้ำร้อนนะคะ แต่ว่าการที่เราเอามะขามลงไปต้มในน้ำร้อนนะคะ ต้องไม่ให้เขาเปื่อยจนเกินไปนะคะ ก็คือแค่พอให้เปลือกของเขาร่อนออกมาได้ง่ายๆนะคะ ก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ เช็คได้เลยว่าเขาร่อนดีหรือยังเนาะ ก็ไม่ต้องนานนะคะ วิธีการเช็คนะคะ ก็คือแกะ อันนี้คือเขาจะแกะง่ายเลยนะคะ ก็คือเปลือกเขาจะไม่ติดกับเนื้อแล้วเนาะ ก็สามารถแกะนะคะ แกะแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆแกะไปเนาะ ระหว่างที่เราแกะนะคะ เราก็ต้มน้ำเชื่อมที่จะเอาไปแช่อิ่มได้เลยนะคะ ก็เอาน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ต้มน้ำเปล่า เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ให้ละลายให้เขาเข้ากัน แล้วก็พักให้เย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมชอบปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็เอาให้พอดีพอดีนะคะ เวลาที่เราดองแล้วนะคะ น้ำเชื่อมที่เราทำไว้แช่อิ่ม เขาจะซึมเข้าไปในเนื้อของมะขามนะคะ ก็จะทำให้มะขามลดความเปรี้ยวลงนะคะ ก็มีความเค็ม ความหวานนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวผสมกันนะคะ ก็กะประมาณเกลือสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น2ช้อนโต๊ะเนาะ ก็แล้วแต่จำนวนหรือว่าปริมาณของมะขามนะคะ ว่าเราจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนเนาะ สำหรับมะขามแค่นี้นะคะ ลูกหล้าเมืองอุบลก็จะใส่น้ำตาลไปสักประมาณ250กรัมนะคะ หรือว่า300กรัมนะคะ ก็ต้มนะคะ ต้มให้เขาละลาย คนให้เขาเข้ากัน แล้วก็พักให้เย็นนะคะ แล้วก็มาทำการปอกเปลือกมะขามนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้คือมะขามที่เราปอกเสร็จเนาะ แล้วก็จัดเรียงนะคะ ในภาชนะที่เราจะทำการแช่อิ่มเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ที่เราได้ต้มเป็นน้ำเชื่อมไว้ก่อนหน้านี้เนาะ ลงในนี้นะคะ ต้องให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราค่อยเอาเขาลงในขวดเนาะ ก็คือให้ท่วมนะคะ ให้ท่วมมะขามนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ ปิดทิ้งไว้ 1 คืน ก็พรุ่งนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ